สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการนิยายฟังสบายตอนที่สามนะคะ วันนี้จะมาเสนอนิยายตอนคู่ และอำนวยความสะดวกให้กับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ วันนี้มาพบกับรายการนิยายฟังสบายตอนคู่ ตอนที่ห้าและหก ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ฉันเรียนรู้เรื่องของดาวดวงนี้มากขึ้น ทุกวัน รู้ถึงการที่เจ้าชายน้อยต้องจากมันมา รู้ถึงการเดินทางความรู้เหล่านี้ ค่อยมาประติดประต่อกันอย่างช้าๆ แล้วแต่ว่าความคิดจะชักนำไป สำหรับในวันที่สาม ฉันได้ทราบเรื่องเศร้าเกี่ยวกับต้นไทร ครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากลูกแกะอีกเช่นกัน เพราะว่าในทันใดเจ้าชายน้อยได้ถามฉัน ด้วยท่าทางสงสัยเต็มที จริงหรือที่ว่าลูกแกะมันกินต้นผักหนาม จริงทีเดียว โอ้ ฉันดีใจจังเลย ฉันไม่เข้าใจว่าที่แกะมันกินต้นผักหนามนั้นสำคัญอย่างไร แต่เจ้าชายน้อยเสริมขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นมันก็กินต้นไทรด้วยนะสิ ฉันรีบตั้งข้อสังเกตขึ้นว่า ต้นไทรนั้นไม่ได้เหมือนต้นผักหนาม หากแต่เป็นต้นไม้ใหญ่ราวกับวัด ถึงแม้จะเกณฑ์เอาช้างโขลงหนึ่งก็คงไม่สามารถกินเจ้าต้นไม้ชนิดนี้หมดในต้นได้ การพูดถึงช้างทั้งโขลงทำให้เจ้าชายน้อยหัวเราะชอบใจ เห็นท่าจะต้องให้ช้างยืนต่อตัวกัน แต่เขาก็หวนกลับมาพูดเรื่องเดิมอย่างฉลาดว่า เจ้าต้นไทรนี่ ก่อนมันจะโต มันก็จะต้องเริ่มจากต้นเล็กๆก่อนใช่ไหม ถูกทีเดียว แต่ทำไมเธอถึงอยากให้แกะของเธอกินต้นไม้ชนิดนี้ด้วยล่ะ เขาตอบฉันว่า ไม่เห็นน่าถามเลย เขาพูดเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เห็นชัดเจนแล้ว ฉันจึงต้องใช้สติปัญญา ความคิด เพื่อเข้าใจปฏิยา อุ้ยขออภัยค่ะ อ่านผิด ทางรายการก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ปัญหานี้เอาเอง คงจะเป็นอย่างนี้แน่ว่าบนดาว ที่เจ้าชายน้อยอาศัยอยู่นั้น ก็มีลักษณะคล้ายกับดาวอื่น คือมีทั้งหญ้าที่ดี และหญ้าเหลวๆ ขออภัยนะคะทุกคน และหญ้าเลวๆ เมล็ดพันธุ์ที่ดีก็จะให้หญ้าดี เมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดี ก็จะให้หญ้าไม่ดี แต่ว่าเมล็ดพันธุ์นี้ เรามองไม่เห็น มันนอนหลับอย่างเงียบๆเชียบอยู่ใต้ดิน จนกระทั่งมันอยากจะตื่นขึ้น กิ่งก้านของมันจะค่อยๆเหยียดตัวทะลุดินออกมาอย่างเหนียมอาย ออกแสวงหาแสงแดด ถ้ามันเป็นกิ่งก้านของต้นหัวไชเท้า หรือต้นกุหลาบ เราก็ปล่อยให้มันงอกขึ้นตามใจชอบ แต่ถ้ามันเป็นต้นไม้เลวๆ เราก็จะถอนทิ้งทันที เมื่อได้เห็นฉะนั้น บนดาวดวงเจ้าชายน้อย คงมีเมล็ดพันธุ์เลวๆเป็นแน่ และคงเป็นเมล็ดพันธุ์ต้นไทรนี่เอง ดินแดนบนดวงดาวนั้นคงจะถูกรุกรานด้วยเจ้าต้นไทร และถ้าขืนปล่อยไว้ ก็จะกำจัดไม่ได้ มันจะขึ้นรุงรังเต็มดวงดาว รากของมันจะชอนไชลงมา ในดิน ถ้าดาวดวงเล็กมาก และถ้าต้นไทรมีมากมันก็จะระเบิดดาวได้ เรื่องนี้เป็นปัญหาทางระเบียบแบบแผน เจ้าชายน้อยกล่าวกับฉันภายหลัง เมื่อเราแต่งตัวเสร็จในตอนเช้า เราต้องดูแลความสะอาดของดวงดาวของเราด้วย เราจำเป็นต้องกำจัดต้นไทรอย่างสม่ำเสมอ โดยทันทีที่เราเห็นมัน ค้นแทรกอยู่ในกอกุหลาบ ซึ่งมันก็ดูคล้ายกันมากเมื่อเป็นต้นอ่อนอยู่ ออกเป็นงานน่าเบื่อหน่ายอยู่หรอก แต่ก็ง่ายมาก และแล้ววันหนึ่งเขาก็แนะนำฉันให้วาดรูปหนึ่งขึ้นเพื่อให้เด็กเห็นและจำได้แม่นยำ เป็นคติสอนใจ เพราะว่าถ้าหากเขาเดินทาง เจ้าชายน้อยกล่าว รูปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เขา บอกครั้งการพัดวันประกันพรุ่งงานของตนนั้นไม่เป็นการเสียให้แต่อย่างใด แต่ถ้าเป็นเรื่องเจ้าต้นไทรละก็ เป็นเรื่องมหันตภัยเลยทีเดียว ฉันเคยเห็นดาวดวงหนึ่ง ซึ่งมีแต่คนขี้เกียจอาศัยอยู่ เขาปล่อยปละละเลยต้นไม้สามต้น จากคำบอกเล่าของเจ้าชายน้อย ฉันก็ได้วาดรูปดาวดวงนั้น อันที่จริง ฉันไม่ชอบตั้งตนเป็นอักเป็นอักษรศีลธรรมแต่อันตราย จากต้นไทรซึ่งน้อยคนจะรู้นัก และการเสี่ยงต่ออันตรายนี้ของบุคคลที่หลงไปในโลกอื่นเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง จึงทำให้ฉันยอมลงทุนตั้งตนเป็นผู้สอน ฉันกล่าวย้ำ เด็กๆเอ๋ย จงพึงระวังต้นไทร ฉันได้พยายามวาดรูปขึ้นอย่างประณีตบรรจง ทั้งนี้เพื่อเตือนเพื่อนๆของฉัน ถึงอันตรายที่เขาเฉียดเข้าไปใกล้นานมาแล้ว เช่นเดียวกับตัวฉันเอง โดยไม่ทราบถึงอันตรายนั้นเลย บทเรียนที่ฉันได้นี้ คงมีผล คนมีผลคงมีผลบ้าง เป็นแน่ ขออภัยนะคะ ก็จะมีลิ้นพันบ้าง คุณคงจะสงสัยและกระมังว่า ทำไมไม่มีรูปอื่น ในหนังสือเล่มนี้ ที่ใหญ่โตเอาการเช่นรูป ต้นไทร คำตอบนั่นแสนจะธรรมดาคือ ฉันพยายามแล้ว แต่ไรผลน่ะสิ ส่วนรูปนั้นฉันได้รับแรงบันดาลจากความรู้สึกว่า เป็นเรื่องรีบด่วน ภาพต้นไทร หก เจ้าชายน้อยเอ๋ย ในที่สุด ฉันก็ค่อยๆเข้าใจชีวิตที่เศร้าสร้อยของเขา นานทีเดียว ที่เขามีเพียงอาทิตย์ยามอัสดงเท่านั้นไว้ชม เป็นสิ่งเพลิดเพลินใจ ฉันเพิ่งทราบรายละเอียดใหม่นี้ในเช้าวันที่สี่ เมื่อเขาเอ่ยบอกฉันว่า ฉันชอบตอนพระอาทิตย์ตกดินจังเลย ไปดูพระอาทิตย์ตกกันเถอะ แต่ต้องคอยหน่อยนะ คอยอะไร คอยให้ดวงอาทิตย์ตกอย่างไรเล่า เขามีทีท่าประหลาดใจให้ฉัน ให้ฉันแรก และแล้วก็หัวเราะขันตัวเอง ก่อนจะกล่าวขึ้นว่า ฉันนึกว่าอยู่ที่บ้านฉันเองอยู่เรื่อยเลย จริงทีเดียว ถ้าที่สัตว์ เวลาเที่ยงวันเราทราบดีว่า อ่าขออภัยนะคะ ถ้าที่สหรัฐอเมริกา เวลาเที่ยงวันเราทราบดีว่าดวงอาทิตย์ ก็กำลังจะตกที่ฝรั่งเศส ถ้าเพียงแต่เราสามารถไปฝรั่งเศสได้ภายในนาทีเดียว เราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์กำลังอัสดง น่าเสียดาย ที่ฝรั่งเศสอยู่ไกลเกินไป แต่บนดาวดวงเล็กของเขา เขาเพียงแต่เลื่อนเก้าอี้ไปสองสามก้าวเท่านั้นเขาก็จะสามารถชมพระอาทิตย์อัสดง ได้ตามประสาสงทุกครั้งไป ในวันหนึ่ง ฉันเห็นดวงอาทิตย์ตกตั้งสี่สิบสามครั้ง และอีกครู่หนึ่งต่อมาเขาก็กล่าวเสริมว่า เธอรู้ไหม ในยามแสนเศร้า คนเราชอบดูอาทิตย์อัสดง ในวันที่เธอดูอาทิตย์อัสดงถึงที่สิบสาม สี่สิบสามครั้ง เธอคงเศร้ามากสินะ แต่เจ้าชายน้อยมิได้ตอบแต่อย่างใด เป็นไงบ้างคะทุกคน สำหรับเรื่อง เจ้าชายน้อยตอนคู่ในตอนที่สาม สำหรับวันนี้น้องครีมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปณที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ